ສະບາຍ ດີທຸກຄົນ ກັບມາອີກແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາມາເຮັດຫຍັງກັນ
มันเป็น
ມາ react
คือเก่า
ຄືເກົ່າເນາະ ແລ້ວອັນເຮົາ spoil ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງບໍ່ ເຮົາ react ເພງຫຍັງມື້ນີ້
ทุกคนน่าจะฮู้
ใช่
คือเก่าเนาะคือเก่าเด้ อ่า
ເອີ 4EVE ເນາະ ກໍຄືມື້ນີ້ເຮົາຈະມາ react ເພງໃໝ່ຂອງ 4EVE ຊື່ເພງວ່າ ກັกกักນັ້ນເ ອງ
เย
ซึ่งมีพี่จีเป็นพระเอก
้
MV เนาะทุกคน
โอ
ແມ່ນ
้
ແລ້ວກໍຄືແບບຕາມທີ່ເຫັນ teaser ມາເນາະ teaser 1 2 ກໍຄືແບບໂອ້ໂຫ โทนภาพมุ่นແບບຟລຸ້ງຂະໜາດທຸກຄົນ ມັນຟລຸ້ງມັນລະມຸນເນາະ ກໍຄືເຮົາໄປເບິ່ງກັນເລີຍດີກວ່າ ບໍ່ຖ້າ
เนาะ ใช่
ເຮົາບໍ່ຖ້າໃຫ້ເສຍເວລາ ໄປ ຂາຍເຄື່ອງ
ขายเครื่องแน่
ໂອ້ ສຸດ ໂອ້
ໂຮງແຮມ ຫວາ
ເທ່ໆ ว่ะ
อุ๊ย
เธอน่ะดูดีที่สุด ใจมันเต้นแรงไม่หยุดหยุด
ทำไมน่ารักจัง
You so hot น้ำเดือดปุดปุด Love ฟุดฟุดนุบนุบนิดนิดเงยยิ้มมาทีแทบจะรุ้งออกปาก รู้ไหมเนี่ย
ມີ ຄວາມແບບເຂົ້າໄປໃນຢູ່ໃນໂລກຂອງເລ່ນ
ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคนทั้งโลกเลย เธอเข้ามาในหัวใจ
เขาสวย
ไม่ให้
ຄືມົງກຸດ ຄືມົງກຸດເນາະ
เธอเข้ามาในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครแน่แน่แน่จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใครแน่แน่แน่จะกักกักเธอไว้คนเดี
อุ๊ย
โอ้ย เต้นเบาๆนะฮะกะ
เธอเข้ามาฉันจะล็อกหัวใจ
ຄ້າຍໆ ຄືຫຼົງເຂົ້າມາໃນໂຮງແຮມຕົວນີ້ແລ້ວອອກໄປໃສບໍ່ໄດ້
อุ๊ย
สองชั้นเอาโต๊ะมาเรียงเอาเตียงมากันจะวิ่งหนีฉันฉันจะตามล่าเธอ
เออ
โอ้
ອຸ້ຍ ມາແຣັບໄດ້ຫວະ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไฟมา
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ยิ้มมาทีเธอจะ
อุ๊ย
ออกปากรู้ไหมเหนื่อยแต่ก็รักมาฝากผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อคน
ฟิลเตอร์ว่ะ
เธอเข้า
อุ๊ย
ล็อกสตาร์
อุ๊ย อุ๊ยเห็นหน้าข้างหลัง
เป็นหน้าพี่กอ
เอ้ย
อุ้ยมีความแบบความไม่กล่องเลยอ่ะ
เท่อะ
อุ๊ยเท่มาก
จะกักกักเธอ ยิ้มมาทีแทบจะรุ่งออกปาก รู้ไม่เหนื่อยแบกเอารักมาฝาก ผมแสกแสกอยากจะจุ๊บหน้าผากอย่าน่ารักเพื่อใครทั้งโลกเลยเธอเข้ามาในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามา ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นะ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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นะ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  จะกักกักเธอไว้คนเดียวเธอเข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามา ในหัวใจ จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นะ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  จะกักเธอไว้ไม่ให้เธอรักใคร นะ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  จะกักกักเธอไว้คนเดียว
ปิด
เก็บไว้
เออ
โอ้
กักกักไว้เนี่ย
กักกักไว้ พุ่งแงมเนี่ยเหรอ
เก็บเจ้ามาไว้ในใจของข่อย
แล้
คล้ายๆที่แบบว่า
ว
เออเพลงแค่แบบอยู่ในโลกของข่อยแล้วก็เข้ามาก็คือขายเจ้าไว้เลย
ใครจะดูแลเจ้าอย่างดี
เจ้าลงมาแล้วบ่ให้ออกไป
ถ้าลงมาแล้วก็ไม่ให้เอาไปดอกลงเข้ามาเลยลงเข้ามาเลยลงเข้ามาอ่ะบอแมน โอเค กะจบไปแล้วเนาะสำหรับเพลงกักกักเนาะเป็นจังไหนทุกคนรู้สึกว่า
สุดงาม
เอองามงาม
งามสวย
งามอีกแล้วสวยอีกแล้วเออ
นึกถึงเพลงอ่ะเอาเพลงอื่นได้ปะ
ได้ได้ได้เอ้ยได้
อ่าจะนึกถึงเพลงตัวอันเอก็ First Generation ตัวเพลง Genie
อืม จีนี่อ่า
โอ้ อืมข่อยจะให้ประทานพรให้แก่เจ้าข่อยจะดูแลเจ้าอย่างดี
อื
แค่บอกมา
แต่ว่าเพลงนะฮัก เนาะ4EVE อีกแล้ว
4EVE
4EVE คือเก่า
อือหือ
แตกต่างจากเพลง แต่ละเพลงเลย อ่าจังได๋มิว
เออมาโอออกเลย
ว่าบอกหมายถึงจังไหนตื่นเต้นกับความหล่อของพี่จี้
อื
ใช่
มใช่
เออแต่ละเรารอแบบรอเนาะแล้วก็อันนี้ตกใจอันนี้อันเคยเห็นเราแต่เป็นนักแสดงเนาะบ่ฮู้ว่าเราฮ้องเพลงเราเป็นนักฮ้องว่ะหรือว่าเราเป็น
เป็นนักแสดง
นักแสดงแต่ว่าฮ้องเพลงดีเนาะ
อืม
ดีแฮง
แรป
แรปได้พร้อมตกใจนำว่าเราแรปได้
แรปแรปแรปได้พร้อมแม่นแม่นแล้วก็มีการแบบประสานเสียงกับ 4EVE ได้อย่างลงตู่นำเนาะโอเคแล้วอันนี้อันขอเว่าเสริมตืมอันนี้รู้สึกว่าในฝั่งของเนื้อเพลงเนาะมันมีการเว้าเล่นซ่อนแอบ
ອ
คล้ายๆคือเอาแบบอาการซ่อนแอบของเด็กน้อยหั้นนะ
ືມ ອື ມໆໆໆ
มาเข้ามาในใส่ในเนื้อเพลงเพราะว่าคล้ายๆคือแบบว่ามันมีการแล่นเล่นซุกซนกันของพี่จี้เข้ามาอยู่ในโลกของ
อืม
4EVE นะมีการเอาเนื้อเพลงตัวนี้มาใส่แล้วก็เฮ็ดให้ ในภาพของวิดีโอกับประกอบเข้ากันก็เลยเฮ็ดให้เข้าใจง่ายเนาะอันนี้บ่แน่ใจว่า
อืม
ได้ทันฟังบ่แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นคล้ายๆคือเป็นการละเล่นแบบเด็กน้อยเนาะก็รู้สึกว่ามันมีความสดใสกับ
ฟังฟังฟัง
อีกตัวหนึ่งเนาะคล้ายๆคือเราย้อนวัยกลับไปในช่วงที่สมัยเรายังเป็นเด็กน้อยมันมีความใสๆสำหรับเพลงนี้
ฟิล ฟิลแม่นลิ้นมักลี่
feel แม่นแล้วก็รู้สึกว่ามันฟังง่ายแรงสำหรับเพลงนี้จ้ะบ่ได้แบบว่าที่ผ่านมาเนี่ยเพลงของ
แม่น
4EVE เนาะจะเป็นค่อนข้างจะแบบอุ๊ยแบบให้เราแบบตกใจอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าอันเนี้ยกลับกันอันนี้มันเป็น feel แบบฟังง่ายๆสบายๆฟังได้ตลอดเลย
แม่น MV ก็บ่ต้องคิดวิเคราะห์หยังหนักตามตรงเลยกักกักเลยเนาะกักเจ้าไว้ในใจข้อย
อืม แม่น
มีตัวเอว่าที่ว่าเฮ็ดให้ ตัวอันพระเอกว่ะให้น้อยลงแล้วให้4EVE
อือฮึ
ตัวใหญ่ขึ้นหั้นนะ
อ๋อ
อันนึกถึงอัน feel บ้านของเล่น
ของเล่นแม่น
อ๋อแม่น
ของแบบ feel บ้านของจำปาเอ้ยเอ้ยจำปาไผฮู้บ่
โอ๊ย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 
มิวจะ
มีฮู้บ่
มิวรู้จักจำปาบ่
จำปา คุณ
เอ
โอ
เออใค้รแน่อดตกใจละ
คุณได้ยินแต่บ่เคยนี่แหละจำปา
<laughs> ก็คือ feel แบบเล่นกันบ้านการ์ตูนเฮือนน้อยคล้ายๆคือเขาเล่นบาร์บี้ฮะแหละมีเฮือนมีอีหยังประมาณนี้อะนะ
เป็นแค่น้อยเออ อืม แต่มักหมวกกับเจ้านะมันคือมงกุฎน่ะ
แม่นแม่น
เออแวววาวริบยับอืม
ถ้ามีหันเห็นเนาะคิดขึ้นมานึกว่าก็จะเป็นแอร์โฮสเตสว่าซาน
อื ม
คิดทำอินเห็นเป็นแบบนั้นแต่ที่จริงบ่แม่นเนาะคล้ายๆคือก็จะเป็นอันคนที่แบบพนักงานโรงแรมที่เป็นยูนิฟอร์มคือแบบแอร์โฮสเตสอะมันมีบ่แม่นแอร์สิเขาเอิ้นกัปตันเออเป็น
พนักงาน
อืม
กัปตันมีหมวกมีอีหยังซี้หั้นนะ
เออเออเออ
คือเสริมหมดเนาะที่ว่าเว้าว่านั้นอันคือ
อืม
feel ทำนองคล้ายๆเพลงทางของไทยแล้วแม่นอิหยังก็ลีลีข้าวสารอะนะแม่นบ่
อือหือ
ประมาณนั้นตอนที่ว่ามันมีทำนองหนึ่งดอกเกิดขึ้นมาก็เลยคิดอ๋อมันเป็นแบบคือทุกอย่างมันเป็นการละเล่น
แม่น การละเล่นเป็นการซุกซน
เนาะเป็นเพลง แม่นสุขสนของ
อืมของ 4EVE
แม่ของ 4EVE ต่อกับ พี่จี้ เนาะจังได เนาะจังไดหาเต้นเป็น
เนี่ย
เต้นได้แล้วบ่เต้นได้แล้วบ่
จังได เนาะกักกักจังไดกักกักที่ว่าเด้
เจนสิเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแล้ว
เนาะกักกักเด้
เมนไผ่มิวเมนไผ่
เนาะ
ฮะ
เมนไผ่
แฮนด้า4EVE ค่ะทุกคน
เอ
อ๋
ทั้งใจ
า
อ
ตั้งใจผู้เดียวเนาะ
เห็นจังไดรู้สึกจังไดตอนเราตีกลอง
โอ
เทเวอ้ร์แบบ
เทเวอร์
เท่
โอ้แม่นๆอันขอยองเลยว่าเท่อีหลี
รู้สึกอยากรู้สึก
เท่
อืม
ท่าแบบ
รู้สึกอยากตีเลยแบบอยากตีกลองเลย
เนาะอยากเรียนตีกลองนำแฮนนาเลยเนาะแต่ว่าทุกคนเท่อีหลีแบบทุกคนได้ไปแบบมีมุมของไผของมันความเท่คือเก่า4EVE บ่คือกัน
แต่อันนี้รู้สึกแตกต่างอย่างหนึ่งอันนี้รู้สึกว่าท่อนห้องด้วยความที่เพลงนี้มันบ่ค่อยมีแรปพอมีแรปของพี่จี้เข้ามาเสริม
แรปเรื่องแรป
หลังจากที่อันพี่จี้มาห้องเนาะท่อนแรปก็เลยหน่อยลงก็เลยเฮ็ดให้โจลินหั้นนะได้มาแรปพอมาแรปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโจลินเสียงหวานไผเดี๋ยวทันแบบสังเกตคือกันบ่อันนี้ก็แบบอู้ ຖ້າວ່າໂຈ ລິນໄດ້ມາຮ້ອງເພງແນວແບບສຽງໃສໆຈັກສຽງໜຶ່ງແບບຮ້ອງເພງອັນແບບແນວແບບ love ໆໜ້ອຍໜຶ່ງນະກໍຄືໜ້າຟັງເລີຍ
ແມ່ນ ເຄີຍຟັງ 4EVE ອັນໂຈລິນຮ້ອງອັນຢູ່ໃນຄອນເສີດແຕ່ວ່າກໍ
ອືມ
ເບິ່ງແບບເປັນຢູ່ໃນ TikTok ຫຼືວ່າ YouTube ຜ່ານໆຈັ່ງຊີ້ນະແບບເປັນຕົວນ້ອງກັບນ້ອງໄປອັນ The Masker อะนะ
โอ้
เออหน้ากากอะนะ
เออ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 
อ่าตัวนั้นแหละ
ไซบีเรียน
เนาะแม่นแล้วเห็นบ่ ก็เคยได้ฟังแต่ว่ามาฟังตื้มก็จะ เสียงใสๆตามบทเว้า
โอเคก็คืออันบ่ผิดหวังอีกแล้วเนาะสำหรับ 4EVE ในครั้งนี้เนาะก็คือเฮากะยังติดตาม 4EVE อยู่ตลอดเนาะใดๆก็คือจะไปแล้วทุกคน บ๊ายบายฝากติดตามเฮาแน่เด้อเป็นจังไดก็คอมเมนต์ในได้เพราะเฮาอ่านทุกคอมเมนต์เลย
แม่นแล้วตอบกลับทุกคอมเมนต์เด้อมีแอดมินตอบเนาะ
เธอเข้ามา ในหัวใจ ไม่ให้ออกไปแล้วนะเธอ เธอเข้ามา ในหัวใจ